สคริปต์ดิสคริปต์หัวห้องสคริปต์ดิฮะ
สคริปต์ยังไงวะ
หัวห้องสคริปต์ไม่เป็นฮะ เดี๋ยวโปเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหมึงส่งผิดแล้วเชฟเขาต้องเอาเขา
เอาไว้นี่ไว้นี่ ใส่นี่เออ เอา
เฮ้ยเราต้องไปทำสลัดนี่หว่า
ทำสลัดครับเชฟเขาให้เอามะเขือเทศกับผักกาดโอ้โห
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ไม่ดูเลย อะไรครับเนี่ย
ว่าแล้วเชฟหัวร้อนนะ
เฮ้ย
โหนี่แบบ ไอ้เหี้ยพวกมึงก็อยู่กันสองคนก็ขยันโยนนะไอ้เหี้ยมึงไม่สงสารคนทำงานคนเดียวบ้างเหรอ
ปัง
เฮ้ยเฮ้ยอีกจานนึงอีกจานนึงอันนี้นี่ผักกาดผักกาดมึงอยู่ตรงไอ้หมูอะวางสิ
เอาจานหาย ผักกาดผักกาดผักกาด
วาง
เฮ้ยมันไม่มันจะไม่ไม่วาง
ไอ้วาง
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาวางเฉย
โอ้ย
เฮ้ย
ไหนเล่า
เอ้ยไอ้สัสเอ้ย
วางดิ
เออ
เออเอาไปส่งเอา
เอ้ย
เฮ้ย control
เอ้ย
ไปส่ง
ยาก
ทำไมหมาไม่แดกหัวหอมไว้เหี้ยทำไมหัวหอมถึงเป็นราชาได้ทำไมไม่เอาหมาเป็นราชาไว้เหี้ยราชาหัวหอมแม่งดูไม่ดูไม่เก่งเลย
ดังไงทำไง
อุ้ยเดี๋ยว ดู control ก่อน
มึงจะดันกูทำไมเนี่ย ไปเอ้ย
โอ้
ไฟไหม้แล้วไอ้เหี้ยเออเอ้ยส่งข้าวมาส่งข้าวมาเออ
เนาะ
สามถังพอนะสามถังพอนะฮะ
เฮ้ยหั่นได้แล้ว
กูบอกสามถังพอเลยไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวกูโยนแตงกวาไปให้
เอา
ก็ต้องหั่น
ประมาณ
ต้องหั่นก่อนเนาะ
เฮ้ยใครส่งผิดใครส่งผิดเมื่อกี้ผมเห็นนะฮะผมเห็นนะฮะใครส่งผิดฮะ
ใคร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 
แกแกนะแกคิริโนะคุงเชี่ยเอ้ยไม่ผ่านแน่ฉันไม่ผ่าน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกแค่สองแต้มเองไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้นู้นถ้ามึงเสิร์ฟไม่ผิดนะไอ้เหี้ยรอบนี้ว่าเงี้ยเอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราเลิงซองเราเลิงเลิงเลิงซองเหี้ยอะไรล่ะลองเชิงไอ้เหี้ยกูก็เซิงเลยเหี้ยเงี้ย
อันนี้คือแบบการเรียนรู้
ไอ้เหี้ยเหมือนคนขับตาบอดปะเนี่ยไอ้เหี้ย สักทีดิเหี้ยคนขับไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโบกเลยเหี้ยคนอยู่ในรถเนี่ยไอ้สัตว์เอ่อต้องเอามะเขือเทศไปหั่น
คงเดินข้ามได้
มามามา
ก่อนแล้วก็เอาพาสต้าไปต้มนี่นี่พาสต้าไปต้มแล้วก็เออเอาคนคนหั่นแล้วก็เอาคนไปนึ่งไอเอ่อจานไปหัว
คนไปนิ่งอะไรวะ
<laughs> เอาไปทอดเอาไปทอด
ประเทศทำเลยนะ
เออเออเออ
เอาใส่ใส่ใส่จานใส่จาน
เฮ้ยมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศใครแย่งกันถือก็
เฮ้ยทำไมมัน เด้งออก
ไม่หรอ
ใจเย็นดี <laughs> ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
มันเด้งมันเด้ง
อะไรเนี่ยกูถือเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะเอาเอ้ย
เอาโดน
อ้าโดนหนีบ กูอยู่
ใช่
โยนให้ลง
คนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ยแมวส้มไอ้เหี้ยกาฟิลอ่ะแต่คิดในแง่ดีกูก็ทำหน้าที่แค่หั่นอย่างเดียวเหี้ย
นุกมึงดูแลไก่ทอดนะเดี๋ยวกูดูแลมันทอดเอง
โอเคได้ได้ได้
เนี่ย
กูบอกว่ามึงดูแลไก่ทอด
กูกำลังดูไงมึงก็มาหยิบมึงก็มาหยิบ
เฮ้ยมีคนส่งเมนูผิดมีคนส่งเมนูผิด
เอา เสิร์ฟ เอาเอาอะไรวะ
อ่าอ่าอ่าชิบหายแล้วเชฟ
เอออ๋องอ๋องว้าว
อ๋อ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 
เอา เซฟลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมเมนูอะไรมันทำไมไอ้เหี้ยอันนี้มันวางเกลื่อนอยู่ตรงพื้นมันเยอะแยะเธอว่าไอ้เหี้ย ถ้ามันไม่ถึงคิวก็ไม่ต้อง ไอ้เหี้ยหงุดหงิด
แป้งกับกุ้งแป้งกับกุ้ง
อันนั้นเป็นแป้งกับกุ้งอ่ะเอาแปะแต่แป้งกับกุ้งก็เสิร์ฟได้อยู่แหละ จานจานใส่จาน
ฮะ ต้องใส่จานโอ้ ให้ทั้งอันไม่เอา
อ้าว ไอ้หนู
เอา
มึงทิ้งอ้าวไอ้หนูโอ้โหไอ้เหี้ยนี่
เอา กูจะวางแต่มันไปทิ้งเฉย
ไม่ได้แดกแล้วลูกค้าไอ้สัตว์
<chuckles> แปดร้อยว่ะได้ได้ได้
แล้วประเด็นคือกูถือจานอยู่ด้วยเฮียจานปลิวไปทั้งกูทั้ง
<chuckles>
เอ้า
อันนี้อะไรอ่ะเนื้อไก่อะวะ
จาน ไม่ใช่อันนั้นจาน
เพราะจานยังไม่ได้ล้างเลย
อันนั้นจานยังไม่ได้ล้างจาน
โดนบ่อยจังวะ
ถอยมึงจะยาไอ้นู่ไอ้นู่มึงโอ้โหถอยเลยมึงหลีกเลยนะมึงหลีกเลยนะมึงมึงมึง
โอ้ย
มึงมึงหยุดทำหน้าที่เสิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยถ้าจะส่งตามเมนูมันได้คะแนนเยอะกว่าไอ้นู่ไอ้
เอ้า
เย้ย
เหี้ย
โดนอีกแล้ว อาจารย์หายไปหมดวะ
ไม่มีใครล้างจานไอ้เหี้ย
โอ้โห
<chuckles> เอ้ยจะโดน
ข้าว
ไอ้เหี้ยใครเอาจานกูไปวะไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์วางจะเอามาใส่เคียแบบไอ้เหี้ยนู่กูบอกว่ามึงไม่ต้องเสิร์ฟไอ้เหี้ยมึงเสิร์ฟมั่วไอ้สัตว์เอ้ย
ข้าวหม้อนี้ก็
<chuckles>
ได้กี่ร้อยสามร้อย
สามร้อยถือว่ายังได้ดาวเดียวอยู่
ครึ่งหนึ่ง
เป็นดาวเดียวที่กูไม่ภูมิใจเลยไอ้เหี้ยเป็นดาวเดียวที่กูไม่พอใจเลยสัตว์
<chuckles>